คุณผู้ชมคะอีกด้านหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ระบุแล้วนะคะว่าได้จัดการเรื่องของการซื้อวัคซีนโควิด -19 ซื้อวัคซีนไฟเซอร์แล้วนะคะเพื่อที่จะมาดูแลสถานการณ์โควิด -19 ค่ะเป็นจำนวน 20 ล้านโดสโดยที่ยังไม่ได้ระบุมูลค่าโดยจะเริ่มนำเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปีนี้ขณะที่วัคซีนไฟเซอร์ที่จะได้รับบริจาคจากสหรัฐ 1,500,000 โดสก็คาดว่าจะมาถึงปลายเดือนนี้ค่ะ
หนึ่งในภารกิจเร่งด่วนของหน่วยงานสาธารณสุขนาทีนี้ไม่พ้นการจัดหาวัคซีนให้ครอบคลุมทั้งแบบ mRNA Viral Vector และเชื้อตาย ระดมวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพื่อเดินหน้าตามแผนการฉีดวัคซีนแบบปูพรมที่ประกาศไว้หลายเดือนก่อน นำไปสู่การหารือร่วมกับผู้แทนของบริษัทผู้ผลิต 6 ราย การหารือครั้งนี้เกิดขึ้นโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกูลและตัวแทนบริษัทวัคซีน 6 ราย ประกอบด้วยผู้แทนนำเข้าวัคซีนแอสตราเซเนกา โมเดอร์นา โคโรนาแวค ซิโนฟาร์ม จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน และไฟเซอร์
ซึ่งทั้ง 6 บริษัท ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับกับคณะกรรมการกับสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับในประเด็นต่างๆอย่างครบถ้วนนะครับก็ได้สิ่งที่มีประโยชน์ไปแล้วก็เดี๋ยวต่างฝ่ายต่างก็จะนำข้อมูลที่ได้ไปเอาไปปรึกษาหารือแล้วก็มีการเจรจา ในเรื่องของการจองวัคซีนต่อไปนะครับซึ่งจะได้มีการนำเรียนความก้าวหน้าเป็นระยะนะครับ
ล่าสุดมีการลงนามในสัญญาสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดส ระหว่างไฟเซอร์ไบออนเทคและกรมควบคุมโรค เป็นวัคซีนที่อยู่ในแผนใช้งานปีนี้ และสามารถส่งมอบให้ได้ในไตรมาสสุดท้ายช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม วัคซีนนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนแบบมีเงื่อนไขจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ในเนื้อหาที่สื่อสารออกจากวงหารือไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดมูลค่าการซื้อขาย ให้เหตุผลว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ มีเพียงข้อกำหนดการส่งมอบตามกรอบเวลาและจำนวนที่สั่งซื้อเท่านั้น นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยภาพรวมวัคซีนของไทยปีนี้
ได้กรอบที่ทาง ขอเป็นทำหน้าที่ผู้สรุปการจัดหา
เชื่อว่าสามารถจัดหาได้รวม 100 ล้านโดส
ในปี 2564 มีกรอบการจัดหาวัคซีนใน
ประกอบด้วยแอสตราเซเนกา 61 ล้านโดส ซิโนแวค 19 ล้านโดส
สิงหาของวัคซีนซิโนแวค
ไฟเซอร์ 20 ล้านโดส
ประมาณ แม้ถ้าดูภาพรวมกว้างๆเราก็มีการนำเข้าวัคซีนแล้ว ประมาณ100ล้านโดสยังไงก็ตามครับก็ยังมีวัคซีนจากหน่วยงานอื่นๆที่ร่วมกันนำเข้าไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของซิโนฟาร์มซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นำเข้าแล้วก็จะมีเรื่องของวัคซีนทางเลือกอย่างเช่นโมเดอร์นานะครับก็จะทำให้ประเทศไทยสามารถหาวัคซีนได้มาเพิ่มเติมในภาวะที่ความต้องการฉีดวัคซีนของพี่น้องประชาชนมีมากนะครับ
ส่วนความคืบหน้าวัคซีนไฟเซอร์ที่จะได้รับบริจาคจากสหรัฐอเมริกาจำนวน 1,500,000 โดส จะได้รับมอบช่วงปลายเดือนนี้ สาธารณสุขกำหนดแผนการนำฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรัง และชาวต่างชาติในพื้นที่ระบาด จะเริ่มฉีดตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม ให้แต่ละจังหวัดแจ้งจำนวนไปยังส่วนกลาง แฟนเพจสถานทูตสหรัฐอเมริกาเผยแพร่ข้อความระบุว่าวัคซีนไฟเซอร์ 1,500,000 โดสที่จะบริจาคมีมูลค่าประมาณ 30 ล้านเหรียญสหรัฐ